ครับผมก็จากคลิปที่ผมได้ทำไว้นะ ว่าชี้จุดเสีย buck converter นะครับ อาการ โวลต์ตกนะ output ไม่เสถียรนะฮะ ตอนนี้เนี่ย ตัวที่มันเสียนะครับ มันเคยระเบิดนะครับ แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ ทีนี้เนี่ยมันเสียแบบจริงๆจังๆแล้วเนี่ย มันเบอร์100 โวลต์100 ไมโครฟารัด ประเด็นคือผมไม่มีนะ ผมเอาตัวสูงๆใส่แทนนะฮะ200 โวลต์นะฮะ22 ไมโครฟารัด ก็ใส่ได้นะ เรามา test นะครับ test ดูเลย ใส่แทนเรียบร้อย ก็ ต่ออะแดปเตอร์นะ นี่นะฮะ test ดู วนมาแล้วนะครับ นิ่งแล้ว <coughs> วนมานิ่งแล้วนะฮะ 2.50 นะครับ ลองปรับดู เห็นไหมฮะ มันนิ่งมากเลยนะฮะ กระแสมาเสถียรแล้วนะครับ จากที่ มาไม่นิ่งแบบคลิปก่อนที่แล้วเนี่ย คลิปที่แล้วเนี่ย ตัวนี้มันเสียนะครับ ตัวเดียว ทำให้กระแสที่ออกมา ไม่นิ่งนะฮะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะ ก็เป็นตำแหน่งที่เสียนะครับ ตัวนี้นะ เป็นฝั่ง ไฟเข้า Input นะครับ ตัวที่เสีย